เอา เอาโดนหมายแรก เอาโดนเลย
สวัสดีครับผม นี่ออกมาตีปลาช่อนครับผม ครับ ด้วยเหยื่อ กบกระโดดสารคาม เดี๋ยวเรา มาเบิ่งกันครับผม ผมชี้ได้ตัวบอลผมลองตีคางตะลิงนี่เบิ่งครับผม พอดี พอดีไม้เด็ดฟังนี่เจ้าของบ่อเพิ่นห้ามโตครับผม เปลี่ยนหมายไม่รู้ที่ได้โตบ่ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นมาชมครับ ผมจะลองตีข้างตะลิงนี่เบิ่งเทียกัดจักโตเนาะถ้าบ่กัดเขาก็ย้ายหมายไปเรื่อยครับผม อะไรเลย เอาเอาโดนหมายแรกครับผม เอาโดนเลย ผม หมายแรกโดนเลยผม สวยใสสวย เอาโดนเลย ผมหมายแรกโดนเลยผม สวยใสสวย อะไรนะ ไม่จะง่ายขนาดนี้ โอ้ หมายแรกโดนเลย ใสสวยๆผู้ชมหมายแรกครับผมโอ้โห หลุดพอดีอุ้ย ใสสวยครับผม งงไหม <laughs> เนี่ยครับ อุ้ย ไม้แรกครับผมก็นึกว่าจะไม่กัด ไม้แรกหรือไม้สองจะไม่ได้ใสสวยๆครับผมนี่ ผลงานกบกระโดดทำเองครับท่านผู้ชมหลุดพอดี ลอกผมก็พัง เนี่ยครับผม เป็นเหยื่อทำเองครับผมนี่ โอ้โหหมานแต่เช้าหมายเด็ดเขาไม่ให้ตก เนี่ยครับผมเลาะเลาะชายตลิ่งมาตรงนี้เอง แล้วก็กัดปุ๊บแล้วก็โดนเลยน่าจะโดนเป็นหนึ่งตะขอเพราะว่าผมยกขึ้นมาแล้วก็หลุดพอดี เนี่ยครับปลาช่อนก็จะหลบซ่อนตัวอยู่แบบนี้แหละครับผม นะจะลองดูอีกทีสิเผื่อจะได้อีกสักตัว